วันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ปามเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาที่อำเภอรพระแสงมาพบเกษตรกร,ร,กรที่ใช้ผิดพันโฟทีนะครับตั้งแต่ปีพศ2560ยันปัจจุบันนี้ปีพศ2564เป็นใครไปไม่ได้เลยครับเกษตรกรผู้น่ารักของเรานะครับคุณลุงจี๊ดคุณลุงคอนเทพสพลคุณลุงครับสวัสดีครับเราดีครับ ทำปามากี่ปีแล้วครับสามสิบห้าปีสามสิบห้าปีอ่ะลุงปลูกปามกี่ไร่นะอ่าลุงตุงลุงปลูกปามทั้งหมดร้อยไร่ร้อยไร่ก็ไล่เรียงกันมาตั้งแต่หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีจนกระทั่งจ้ไอ้แปลงที่เรายืนอยู่นี้เนี่ยมันสิบแปดปีคือปามมันจะออกลูกเวียนกันเราลูกเวียนกันแปลงนี้หมดแปลงโน้นมีแปลงนี้หมดแปลงโน้นมีมันเวียนกันเราไม่อดทั้งปีสมัยก่อนปลูกทีเดียวหมด เวลามันหมดมันหมดเลยเงินก็หมดทีนี้เอาวิธีใหม่แล้วปลูกปลูกไล่กันเลยนะแต่ละปีแต่ละปีแ้วมันก็โตโตไล่ไล่กันแหเห็นว่าตลอดระยะเวลา30กว่าปีนะที่คุณลุงปลูกปามมาใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้หลายยี่ห้อมามีเซลลมีอะไรเข้ามาขายเยอะแยะเลยลองมาเยอะเลยใช่ไหมฮะทำไมได้เยอะแล้วเยอะแล้วนังเด่จากใส่ทีละสองร้อหมื่นกลายเป็น ทีละแสนก็ไม่ไหวเราก็ต้องคิดหาวิธีอื่นเข้ามาเสริมเข้ามาที่เพื่อลดต้นทุนร้อยมากที่ด้วยเหมือนกันความประทับใจของโคทีที่คุณลุงเคยเล่าให้ฟังว่ามันมันแปลกไปจนดีใจที่เห็นแล้วเ,เห็นเงินทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงนี้มัน,มนเป็น<อ>ยังไงครับหลังจากเราฉีดโฟทีนะฉีดครั้งแรกเลยมาถึงเอาละลายน้ำเลยผมก็มาฉีดฉีดครั้งแรกไม่เห็นอะไรเลยครั้งที่สองก็จะไม่เห็นอะไรเลยปกติแต่พอครั้งที่สามเราจะเห็นและทางปาม ทางปลามันจะตรงขึ้นบนนะขึ้นบนฟ้าอะละเมื่อห้อยนิดหน่อยแต่หลังจากขีดโฟทีมันห้อยมันบานมันบานมันดอกไม้อะพอบานมันดอกไม้ไอ้ช่อดอกไอ้ทลายอะไรมันก็มีพื้นที่แบบแทรกออกมาทีนี้ผมแทรกออกมาทะลายมันจะใหญ่นะทลายมันจะใหญ่จากปลามันจะออกดอกคู่ครั้งหนึ่งดอกเมียครั้งหนึ่งคู่ครั้งเมียกันสลับกันด้วยนะแต่หลังจากขีดโฟทีไป มันจะสอนทลายขึ้นมามีตัวเมียแล้วก็เมียแล้วก็เมียผู้ไม่ค่อยมีผัวผู้ไม่ค่อยมีลูกก็เป็นรอบโครเราก็ตัดได้เรื่อยค่าเฉลี่ยของจันเมียจะเยอะขึ้นเยอะเยอะกว่าเดิมนนอ่ะ้าฉีดในรอบโคได้เ็นสามสี่ชั้นเนี่ยโอ้นี่คือความประทับใจชัดเจนนะครับก็คือ ทางมันทางมันเปิดกว้างขึ้นทางเปิดกว้างขึ้น,นแสงก็ส่งถึงยอดอแทนที่จะออกผู้เยอะก็ออกเมียเยอะออกเมียเยอะก่ยยอนลุงทำดุนิติแปรแลงนี้ยี่สเป็นไรนี่ลุงจะตัดได้ครั้งน่ามเยอะแล้วนะในหนึ่งปีเมื่อก่อนเรารวมแล้ว30ตันต่อปีกลายไปเป็น50ิบตันต่อปี ปุ๋ยยาลุงลดไปเยอะไหมครับปีแรกนะปีแรกลุงใช้โควทีลุงก็ใช้ปุ๋ยด้วยนะแต่ว่าใส่ปีละสองครั้งแต่แล้วปีที่สองปีที่สามปีที่สี่สนี่ลดเหลือปีละครั้งปีละครั้งแล้อย่างก,กี่โควทีนะลุงครับออลองบอกผู้ชมนิดนึงครับความประทับใจและเชิญชวนให้ค่อยใช้ครับเมื่อเมื่อลองใช้ดูแรกๆจะไม่ติดใจนะครับแต่ว่าหลังจากใช้ไปแล้วเป็นปีๆเราจะรู้เลยว่าผลผลิตเรา เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยฮะทีนะี้พราะว่าผลผลิตมากขึ้นเราก็อุม้มสมบูรณ์นะไม่อ,อึดอัดเหมือนเมื่อก่อนนะตัดทิ้งได้กเก็ตันเขาไม่ไหวเหนื่อยแต่พอขึ้น10กว่าตันก็อแอบนั่งยิ้มคนเดียวเรื่อยๆไนเะครับวันนี้ทีมงานโพธิ์ทีต้องขอขอบพระคุณคุณลุงจีงง๊ดมากครับสวัสดีครับ,รบ,รบวันนี้ลาแค่น,นี้ครับสวัสดีครับ